เนี่ยพอพักรอกทีล่างครับนี่ที่ลองห้างมันสีขาวออกมันสีอะไรครับห้างสีขาวมันสีบดแดงคือมูท่าแดงเนี่ยราคากับสีตกนะครับถ้าห้างมันขาวนี่กับราคาไม่ติดไปอีกราคาหนึ่งยังไม่ข้าก็เบื้องจากห้างลากมันเนี่ยนะครับเขาเอียกว่าลากลากถ้าลากขาวั็สีขาวมันกับขาในถุงแล้วมันจานณากิ้มกูกันนะครับอ๋คนสำหรับสื่อเป็นกระเบงใช่กันครับเบื้องจากลากมันนะครับเบื้องล่ำต้นล่ำตรงนั้ ครับเขาเาสิไปกรรมขายแมนบ่ครับนี่ัขนพูดว่าเขาซื้อได้กรรมอ๋อก็ซื้อคือไปกรรมขายก็สิไปแบ่งขายอีก่ต่างหากครับแต่ว่าเขาจะลงตัวนี้เขาจะไปใส่ถุงใส่ถุงสิโลสิโลครับถุงละห่าโลครับครับเอานี่เบิ่งนะครับนี่หางห่างมีหลีนี่เบิ่งนี่ทีมงานเบิ่งนี่หางห่างมีหลีเบิ่งเอาครับสามารถสามารถจับห่างยกขึ้นเขย่าได้เลยครับนี่เบิ่งเอาง่างบ่อันนี้คือผลงานของสมแดงแมนบ่ครับแมนครับนี่ผลงานสมแดงเบิ่งนะครับนี่ ผลงานสมแดงเราประกันเด้เลยครับค้มพอใจของสำหรับคนที่จิใส่สมแดงครับอ่ากินได้เลยปลอดภัยแมนบ่ครับแมนครับกิน้เไยครับซิมึงยากซิมึงได้พอจะได้ครับได้ครับแล้วก็อ้อนอีกต่หาครับมันสีอ้อนขอบกรอบหวานครับกรอบหวานมันสีอ้อนครับหวานช่วยๆเลยกรอบหวานครับรสชาติกะเจีรยบครับงามครับขันผูใดคิดว่าจิใส่ปุ๋ยตัวใดนี่ก็รับพักดอกครับเบอร์อรเดอร์สมแดงประหยัดปลอดภัย นะคพักหน่อเงินแสนกับอยงินแสนยนี่เรียบรอบสองซ่องหนึ่งต้องเสนยงพักง่ายกนล้านต้องเสียเป็นเงินล้านพักหน่อเงินสองเสียงหมดได้บ้างนี่ครับผมครับแซ่บครับห้าขาวครับขาวซจำขาวขาวก็หนาพี่เสนเตอิมต้นครับตัวนี้มันอวบคือเพื่อนพี่เสนเตอร์ดพี่เสนเตอร์คนสวยมาเบิรงด้วยอันในขาวกันหักหักกันนี่เขาหักนะพี่เสนเตอร์นี่อันในขาวกัน กอดิ่มดีิ่มเบม่อนกันนะแหละกินยังใบเหลืองอ้าวกิหมเลยครับิ้ทุกคนกิมมือเลยครับเลยแซ่บพิลีแซ่บแซ่บหวานเป็นไรล่ะแซ่บก็ใคยจะออกออยอะไรก็จะออกออดอันนี้กนีะเขาไปซื้อลาบไดูกินข้างนาตามหลังออกกระไดเขากันน้ำคนก็ไปดูกตักตัด่างเอาแซ่บกินลาบเป็ดแซ่บกับอะ ดีๆแล้วมันมันอ้ก